พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
มาดูโจทย์ปัญหาการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์กันนะครับ อมรรัตน์สอบคณิตศาสตร์ได้ 48 คะแนน จากคะแนนเต็ม 60 คะแนน อมรรัตน์สอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละเท่าไร มาทำความเข้าใจโจทย์กันนะครับ 1. โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร คำตอบคือ คะแนนสอบคณิตศาสตร์ 2. อมรรัตน์สอบคณิตศาสตร์ได้กี่คะแนน คำตอบคือ 48 คะแนน 3. มีคะแนนเต็มเท่าไร คำตอบคือ 60 คะแนน 4. โจทย์ถามอะไร คำตอบคือ อมรรัตน์สอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละเท่าไร เรามาวางแผนกันนะครับ หาคะแนนเต็มร้อยละ โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์หรือใช้การคูณเศษส่วน เรามาลงมือทำกันเลยนะครับ วิธีที่ 1 ใช้บัญญัติไตรยางศ์คะแนนเต็ม 60 คะแนน สอบได้ 48 คะแนน คะแนนเต็ม 100 คะแนน สอบได้ 100 คูณด้วยเศษ 48 ส่วน 60 เท่ากับ 80 คะแนน ดังนั้น อมรรัตน์สอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ 80 ตอบ อมรรัตน์สอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ 80 นะครับ วิธีที่ 2 ใช้การคูณเศษส่วน คะแนนเต็ม 60 คะแนน สอบได้ 48 คะแนน อมรรัตน์สอบได้เศษ 48 ส่วน 60 ของคะแนนเต็ม ถ้าคะแนนเต็ม 100 คะแนน สอบได้เศษ 48 ส่วน 60 คูณด้วย 100 เท่ากับ 80 คะแนน ดังนั้น อมรรัตน์สอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ 80 ตอบ อมรรัตน์สอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ 80 นะครับ ตรวจสอบ ความสมเหตุสมผลของคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์คะแนนเต็ม 60 คะแนน สอบได้ประมาณ 50 คะแนน คะแนนเต็ม 100 คะแนน ควรสอบได้ใกล้เคียง 100 คะแนน ดังนั้นคำตอบสมเหตุสมผลนะครับ ตรวจคำตอบ ใช้การคิดย้อนกลับเพื่อหาคะแนนเต็ม โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์สอบได้ร้อยละ 80 หมายความว่า ถ้าสอบได้ 80 คะแนน จากคะแนนเต็ม 100 คะแนน ถ้าสอบได้ 48 คะแนน จากคะแนนเต็ม 48 คูณด้วยเศษ 100 ส่วน 80 คะแนน เท่ากับ 60 คะแนน แสดงว่าคำตอบถูกต้องนะครั บ เราลองมาดูโจทย์ปัญหาอีกหนึ่งข้อกันนะครับ พ่อค้าซื้อนาฬิกามาราคา 500 บาท ขายไป 650 บาท พ่อค้าขายนาฬิกาได้กำไรกี่บาท คิดเป็นกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เรามาทำความเข้าใจโจทย์กันนะครับ 1. โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร คำตอบคือ การซื้อขายนาฬิกา 2. ซื้อนาฬิกามาราคาเท่าไร คำตอบคือ 500 บาท 3. ขายนาฬิการาคาเท่าไร คำตอบคือ 650 บาท 4. โจทย์ถามอะไร คำตอบคือ พ่อค้าขายนาฬิกาได้กำไรกี่บาท คิดเป็นกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เรามาวางแผนกันนะครับ โจทย์ข้อนี้ต้องหาคำตอบ 2 ขั้นตอน ดังนี้ครับ ขั้นที่ 1 หากำไรจากการขายนาฬิกา โดยวิธีการลบ ขั้นที่ 2 หากำไรเป็นเปอร์เซ็นต์ โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์หรือใช้การคูณเศษส่วน ลงมือทำกันนะครับ วิธีที่ 1 พ่อค้าซื้อนาฬิกามาราคา 500 บาท ขายไป 650 บาท พ่อค้าได้กำไร 650 ลบด้วย 500 เท่ากับ 150 บาท ซื้อนาฬิการาคา 500 บาท ขายได้กำไร 150 บาท ซื้อนาฬิการาคา 100 บาท ขายได้กำไร 100 คูณด้วยเศษ 150 ส่วน 500 เท่ากับ 30 บาท ดังนั้นพ่อค้าขายนาฬิกาได้กำไร 150 บาท คิดเป็นกำไร 30% ตอบ พ่อค้าขายนาฬิกาได้กำไร 150 บาท คิดเป็นกำไร 30% นะครับ วิธีที่ 2 พ่อค้าซื้อนาฬิกามาราคา 500 บาท ขายไป 650 บาท พ่อค้าได้กำไร 650 ลบด้วย 500 เท่ากับ 150 บาท แสดงว่าขายได้กำไร เศษ 150 ส่วน 500 ของทุน ถ้าทุน 100 บาท จะขายได้กำไร เศษ 150 ส่วน 500 คูณด้วย 100 เท่ากับ 30 บาท ดังนั้นพ่อค้าขายนาฬิกาได้กำไร 150 บาท คิดเป็นกำไร 30% ตอบ พ่อค้าขายนาฬิกาได้กำไร 150 บาท คิดเป็นกำไร 30% นะครับ ตรวจสอบ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ ซื้อนาฬิการาคา 500 บาท ขายได้กำไร 150 บาท ซื้อนาฬิการาคา 100 บาท ต้องขายได้กำไรน้อยลง 5 เท่าของ 150 บาท คือ 30 บาท ดังนั้นคำตอบสมเหตุสมผลนะครับ ตรวจคำตอบ ใช้การคิดย้อนกลับเพื่อหาราคาทุน โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ ขายได้กำไร 30% หมายความว่า ถ้าขายได้กำไร 30 บาท จากทุน 100 บาท ถ้าขายได้กำไร 150 บาท จากทุน 150 คูณด้วยเศษ 100 ส่วน 30 เท่ากับ 500 บาท แสดงว่าคำตอบถูกต้องนะครับ